ท่อระบายที่ ตัดออกมาจากต่อเชื่อมออกมาจาก ท่อสีน้ำเงินที่เป็นท่อระบายน้ำฝั่งนอกคานตัดเข้ามาข้างใน บ่ต้องบากเพื่อจะว่าตัวนี้เฮาสิเทปูนทับอยู่ บานที่นี่ครับ มันสิมีสองเส้นอีกเส้นหนึ่งอยู่ฝั่งทางอาคารบุรพาจารย์ ตัวนี้ก็บ่ต้องไปบากเพราะว่าเฮาจะได้เทปูนอยู่ ส่วนเสากระโดยกระเดที่ว่า อยู่นอกคานนี่มันท่อ PVC มันเป็น3ทางเพื่อจะ เมื่อเวลาท่อตันเฮาสิทางน้ำลงไปตามท่อได้2ก็เป็นตัวระบายอากาศตัวช่วยออกซิเจนที่จะให้น้ำมันไหลเข้าไปทางใต้ได้ดี ถ้าเกิดว่าน้ำทะลักมา ตัวท่อไอ้กระโดยขึ้นมาครับมันสิมีท่อกระโดยอยู่ตามมุมตามมุมเห็นบ่ครับ ท่อสูงๆขึ้นตามมุมตามมุม มาที่นี่ก็มาอธิบายของ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำเนี่ย ตรงที่ผู้เฮาก่ออิฐฟังทั้งโรงครัวมา ฮอดอยู่เลย ใกล้จะถึงช่องน้อยยกระดับขึ้นมาตอนนั้นอยู่ทางซ้ายมือ อันที่เฮาต่อท่อของอขึ้นไว้ที่ผมเขียนในฝาว่าส้วมมีสิมีท่อน้ำทิ่ม จากอาบแล้วก็มีส้วม นะครับที่แง่ขึ้นนะ แล้วก็สิมีท่อ น้ำฝน ท่อน้ำฝนไล่เบิ่งดีๆมีท่อน้ำฝนพร้อมนี่มีท่อน้ำฝนพร้อม แล้วก็มีท่อน้ำซึมนี่ล่ะ มันจะมีอยู่4หรือ5ท่อลองเบิ่งดีๆนะครับเด้อ อย่าเอาต่อมั่วเด้คันต่อบ่ถึงนี่เสีย ปรากฏว่าสิต่อคันต่อบ่ถึงคือเป็นการต่อท่อส้วมลงถังน้ำใส่เฮาเด้ต้องระวังตัวนี้ครับ เพราะว่าผมน่าสิเขียนใส่ฝาไว้อยู่แต่ว่าบ่ทันต้องระวังกลัวว่า ปากกามันสิเลื่อน ว่าต่อไปเราต้องเบิ่งตอนนี้ต้องระวังให้ดี บานที่นี่เมื่อเวลาเฮา ก็เอาแมคโครขึ้นไปเกียร์ระวังท่อแตก มันจะมีท่อสีส้มท่อสายไฟก็ ก็มีเลยครับแล่นไปฮอดมุมแล้ว ลองพิจารณาเบิ่งกับ บ่ทันได้ต่อเข้าล่ะก็เพียงยกให้มันวิดเวลาเฮาสิก่ออิฐ เมื่อเวลา เฮาก่ออิฐก็ หลังจากเฮาเทคาน เต็มไปหมดทั้งอ้อมทิศไปแล้วการเทคานนี่เทคานอยู่นอกเสาเด้อแต่ว่าในแบบนี้ผมบ่ทันได้เขียนเสาเพื่อจะเฮาสิเบิ่งง่าย แต่ว่าเทคานนอกเสา สิเทคานสูงและยังก็แล้วแต่ลองหมู่คณะลองพิจารณาเอาตามเนื้องานตามหน้างาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ครูบาโฟเราเจาะซะก่อนที่ว่าผมเคยบอกก่อนหน้านี้ เจาะ เจาะเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ระหว่างกลางเจาะช่วงระหว่างกลางเสาเพื่อจะรับคานนะก็เพราะว่า บ่เจาะบ่ได้เพราะว่าเสาเพราะว่าก่ออิฐมันหนัก ระหว่างที่เราก่ออิฐไปเราเฮ็ดคานเทอิฐไปมันสิมีร่องอิฐเราก็วางเหล็กตามช่วงที่ท่านทวนเคยเฮ็ดอยู่ดอก ว่าต่อไปอันนี้คลิปนี้อธิบายเกี่ยวกับ ท่อน้ำกับคาน ตามแบบที่ผมเขียนไปให้หมู่คณะเบิ่งนี่ล่ะ ตามแบบ คันบ่เข้าใจเดี๋ยวค่อยโทรศัพท์มาถาม ครับประมาณนั้น ส่วนที่เป็นบันไดขึ้นกับตัว slope เนี่ยสำหรับบันไดคนย่างเพิ่นว่า ส่วน slope นี่ก็สำหรับคนพิการขึ้นไป เข้าห้องน้ำจากสูง อันนี้เป็นเพิ่นเป็นคนออกแบบเองครูอาจารย์เพิ่นเป็นคนออกแบบเองอันนี้เฮ็ดตามแบบเพิ่น ว่าต่อไป ส่วน แต่ผมก็มั่นใจในฝีมือหมู่คณะอยู่ พอสมควรว่าต่อ ก็ถือว่าเฮ็ดงานละเอียดดีมากๆเลยสำหรับที่หมู่คณะเฮ็ด นั่นล่ะเด้อจะได้ก็ เดี๋ยวสิอธิบายในคลิปต่อไปครับ มื้อนี้คืออธิบายเกี่ยวกับ คานกับท่อ ซื่อๆ สำหรับ ข้างหลังที่ติดฝั่งทางดินบ่เป็นทางหน้าเด้อันนี้อธิบายเกี่ยวกับทางข้างหลังฝาผนัง กับดิน นั่นล่ะหมู่คณะคงจะเข้าใจ